ไอ้เหี้ยมีคนรับ welcome back ข้างพี่ว่ะแบงค์
<chuckles> เหี้ย
อย่าแชทขาวหมดเลยเนี่ยชิบหายแล้ว มันมา raid ไอ้บ้านเนี้ยชัวร์
เวฟเองเห็นพี่โผล่พ้นน้ำมาหน่อยเองไหม
รอดกลับ
เออนี่หน่วยซิลกำลังดัก อะไรนะ ดักเครื่องบิน
เอายืนทำไมแล้วพนม
เอ้าเครื่องบินอยู่ไหน
เตรียมนะเตรียม
มันไปบังเกอร์อะพี่ มันฟาร์มชิวยังวะขับเครื่องบินมาฟาร์มไอ้เหี้ย
คนมันมีตังค์
พวกนี้เติมเหรอมันมีเติมด้วยเหรอ
ไม่เติมเครื่องบินมัน drop ตลอด มันไม่มีใครไปเอาหรอก
อ๋อ
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมึง
รอรอรอคอยคอย
ขึ้นยังขึ้นยัง
ยังยังยัง
คอยคอย
ไอ้เหี้ยเอาเรื่อง
กำลังวิ่ง
เอาเรื่อง
อยู่หน้าเสาไฟฟ้า กิริสูสีน้ำตาล ถือปืน ได้เป็น MP5 มันวิ่งเช็คพุ่มอยู่เห็นไหม
ไอ้ แม่งเช็คภูมิว่ะ
เตรียมตัววิ่งนะ วิ่ง
พี่แบงค์ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งไปทางน้ำมันวิ่งไปทางน้ำรอก่อน รอรอรอ รอ รอมันวิ่งเช็คมันวิ่งเช็คพุ่มวิ่งเช็คพุ่ม ไอ้เหี้ยไป
ไปไปไป
ไปเร็วไปเร็วมันขึ้นเครื่องแล้ว
ไปไปพี่แบงค์ไปไปไป ไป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 
เอา เมาค้างเฮียอะไรเลยเนี่ย
เร็วๆดิไปยิงเร็ว
เมาเมาเมา
โอ้ยเชี่ยโดนโดนโดนไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยตายไอ้สัตว์เอ้ยทำไมเมาส์ค้างเลยวะพี่
เหี้ย
โอ้ยไอ้เฮียเดี๋ยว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  โอ้ยตาย
โอ้ย
อีกโอ้ยควยแม่งถ่านหมดเฮียอะไรตอนนี้วะ
<laughs>
เชื่อเลยแม่งเอ้ย หน่วยซิลกู
ไอ้เหี้ย้
<laughs> โอ
หน่วยซิวกูจบข่าวเลย
โห
เป็นไง
ควยกระจอกชิบหายเลยไอ้เวน
เฮ้ย
โอ้แล้วแรนดอมเกิดนะเนี่ย
กูละเชื่อเลยหน่วยซิลกูไอ้เหี้ย วางแผนกันอย่างดี
โอ้ต้องใช้เมาส์มีสายซะแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
ห่วยเอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
คอนเทนต์ได้ครับวันนี้
โอ้ย
<coughs>
หัวจะปวดวะกู
ดูดิ
เหี้ย
โอ้แล้วเกิดอย่างไกลไอ้ขี้ A2 อ่ะให้ตายเถอะ คุณพี่
โอ้
จบข่าวแล้ว
ตีสอง
ทิ้งดิ่งอย่างเดียวอะพี่ผมบอกเลย มันกลางเองมั้ยเนี่ย เฮียแม่งกลางเองอีก โอ้
ไปไรเหี้ย ถอยไรสัตว์ ไม่ได้แดกกูหรอกมึงอะ
มันตายแล้วเหรอ
โอ้
ไม่ตายปืนเหี้ยยิงไม่ถึง
โอ้ไอ้ควยแม่งถ่านแม่งมาหมดเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ
แบงค์เลิกใช้ซะนะเมาส์ไร้สายอ่ะ
เออพี่แบงค์ใช้ต้องใช้เมาส์มีสายพี่
บอกให้บอกตรงๆเลย หลายรอบแล้ว โอ้จบแล้ว
เว้ย
เหี้ย M1 เหี้ยยิงได้เต็มที่300ไปแล้วคุณหนีแล้ว
จบข่าวเลย โหอย่างเศร้า
ไป ไปไม่พร้อมกันไง มัน